โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนต์ Black Friday กันนะครับที่เอา costume เนี่ยมาลดราคานะครับดูลดราคากันแบบน่าซื้อน่าจัดมากนะครับใครที่แบบมีการ์ดเล่นอยู่แล้วเนี่ยยังไม่มี costume นะครับสามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยเขาลดโหดจริงครับดูราคา costume นะลดมาครึ่งราคาเลยนะสำหรับคอร์สพระนะครับแต่ว่าเนี่ยที่เราจะจับมาเล่นเนี่ยก็จะเป็นคอร์สแรกเลยครับก็คือ costume ของเอลลินนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีเอลลินนะครับเพราะว่ามันเคยแจกอยู่นะเป็นการ์ดที่หลายคนน่าจะมีและงบประมาณเนี่ยหลายคนน่าจะเอื้อมถึงนะครับเพราะว่ามันแค่69 บาทนะถึงแม้คุณจะเป็นสายฟรีคุณก็สามารถจับ costume ได้นะในราคา69 บาทคือมันถูกถูกมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับจัดได้เลยเอลลินผมก็จัดมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปเล่นดูนะครับว่ามันยังน่าลงทุนไหมสำหรับใครที่มีเอลลินจะเป็น EVO หรือตำนานก็เล่นได้นะครับสำหรับคอร์สนี้นะเดี๋ยวเราไปดูความคุ้มค่าของมันเลยดีกว่านะจ๊ะโอเคก็จัดมาแล้วนะครับนี่เลยนะสำหรับ costume นะครับเป็น costume ชาร์จโล่นะครับนี่ทุกโอกาสการทอยเต่าของฉันโอกาส 60% ชาร์จโล่ซูเปอร์2ขั้นนะครับนี่เลยที่เขาขาย69 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะใส่กับการ์ด EVO เอลลินนะครับนี่เลยเนี่ย EVO นะครับไม่ใช่ตำนานนะผมเล่นวันนี้เพราะผมไม่มีการ์ดตำนานนะครับใครที่กำลังสงสัยอยู่ว่าใส่กับการ์ด EVO ได้ไหมได้นะครับนี่เลยนะเดี๋ยวเราเอาไปเล่นดูนะครับว่าเล่นกับ EVO แจ่มไหมนะครับเซตที่เราเล่นในวันนี้ก็เป็นเซตคล้ายๆเมเรียวเลยนะครับเล่นขังเน้นขังไอแมงกะพรุนนะครับเล่นได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแจ่มแค่ไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ชาร์จโล่ดีไหมปะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับและอีกอย่างนะครับถ้าใครมี EVO และในอนาคตจะทำตำนานเนี่ยอาจจะสงสัยว่าคอร์สเนี่ยต้องถอดไหมครับต้องถอดนะครับถอดไปใส่ตำนานได้เหมือนเดิมมันไม่แตกเหมือนรูนนะครับสามารถถอดได้ปกตินะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ ใส่กับ EVO เล่นไปก่อนครับถ้าในอนาคตมีงบทำตำนานก็ถอดจาก EVO ไปใส่ตำนานได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไปเดี๋ยวเราเล่นด่านนี้เลยนะครับ เอลลินทอยคน2ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามีทำตำนานราคาถูกๆสักแบบ70 บาทผมจะทำอยู่นะเอลลินเนี่ย ว้าวเราเจอ ไอเมเรียวนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห
เย้
ข้าม
ได้เล่น
มาเราก็เจอเป็น อะไรนะชื่อจำชื่อไม่ได้เซซิลอัคคีนะครับมา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคน2นะครับ แจมเลยนะ เนี่ยถ้าคุณทำ costume มาเนี่ยคุณก็จะมีฉากเปิดตัวการ์ดสวยๆแบบเมื่อกี้เลยครับมันจะไม่ใช่เป็นการ์ดสี่เหลี่ยมมันจะแบบ ฉากอลังการเนี่ยนะครับเปิดตัวอลังการมันก็สวยขึ้นนะ ผมบอกได้เลยว่าเอลลินเนี่ยทอยคน2ยังน่ากลัวอยู่นะครับ มันก็เป็นการ์ดล้มดีๆเนี่ยแหละนะเอลลินนะ การ์ดล้มเกมนี้ทุกตัวมันก็โจมตีหนักทุกตัวครับอยู่ที่ว่าแบบมันจะมีตัวแก้ทางมันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าเจอตัวแก้ทางก็สู้ไม่ไหวถูกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนเนเทสนะ สไลด์เริ่ม turn เราเน่าไปแล้วนะครับไม่เป็นไร ไหนดู cost สิ 60% ชาร์จเลยนะถ้าชาร์จเลยแบบนี้เราขอไปลงตรงนี้เลยดีกว่านะขังหนึ่งทีขังไม่ออกนะวางแมงกะพรุนไว้ ข้างหน้าหนึ่งทีนะครับ ดูดไปหนึ่งที เชิญไปหนึ่งที โดดหนึ่งที
ตกพื้นที่
แล้วก็เราจะกลับมาขังนะครับ ขังนี่เรียบร้อยครับแมงกะพรุนขังเรียบร้อยแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็โดด drop เหยียบที่เดิมเล่นแบบเมเรียวเลยนะครับนี่ แตกนะครับ ตายแล้วสภาพนี้ นะเราก็วางแมงกะพรุนไว้ ตรงไหนดีที่เดิมนี่แหละนะครับ ไม่ต้องดูดไม่ต้องดูดนะครับเดี๋ยวเขาตายเอ้ยเดี๋ยวเขาไม่ตายพูดผิดเราทอยสักครั้งอย่างวะ น่าจะยังนะ เฮ้ยถอยไปแล้วครั้งหนึ่งดิ ชนแมงกะพรุนไปทีหนึ่ง แตกนะครับแล้วก็เหยียบตรงพื้นเรายืนอยู่อีกนะ เนี่ยมันเป็นการ์ดโจมตีหนักอยู่แล้วก็เหยียบอีกทีหนึ่งแล้วแตกครับ เนี่ยขนาด EVO นะ การ์ด EVO อ่ะคือแบบ ถ้าเปอร์เซ็นต์ออกดีๆอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับตำนานนะเดี๋ยวเอลลินมาให้ทำตำนานถูกๆผมจะทำอยู่ ตำนานเอลลินใบละ10 บาทอย่างเงี้ยน่าจะคุ้มเลยนะครับ เราเจอเป็นไนกี้ว่ะมา เราเป็น EVO ดูดิสู้ไนกี้ได้ไหมนะครับ ตำนานไนกี้ซะด้วยนะ คนอ่านน่ารักไม่ไหวงุ้ยเขินเลยนะครับนี่เราอ่านไปแล้วนะ
เย้
ชิบหายแล้วเราคนแรกนะครับ
ทอยลูกเต๋า
โอ้โหเขินเลยทีนี้นะครับไป เดี๋ยวดูซิ EVO เราได้เรื่องไหมนะครับสไลด์เริ่ม turn เราเน่าไปแล้วนะ หรือว่าโดน rune ยกเลิกวะไม่ใช่ ของเราเนี่ยแหละไม่ออกเองนะครับ เล่นแถวบนน่าจะปลอดภัยสุดปะ เดานะ
10
เขามีเมืองผุดไหมไม่มีโอเค
ตาฉันแล้ว
เก็บคู่ขี้ไว้ใช้ turn หน้าดีกว่าเพราะโล่เราก็ชาร์จครบแล้วนะแต่เนี่ยทอย2ครั้งชาร์จ2ครั้งเลยนะตึงจัด นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อย่างตึงอะครับคอร์สใหม่นะ ของใหม่อะไรอะไรก็ออกดีนะจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้นี่ดีกว่าเดี๋ยวเขาทอยมาแถวเรานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา เดี๋ยวดูซิไฟดับให้หน่อยเว้ย
มาร์ค
ไนกี้มันจะกลับไปเก็บดาบแล้วเอลลิน อ้าวโดนอีกครับแบบนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
ไฟดับนะอย่านะดับโอ้ไฟไม่ดับโอ้ยชิบหายแล้วไฟไม่ดับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ดอกนี้น่าจะดับ ดับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ดับให้หน่อยไม่ดับไม่ดับกูตายนะ <laughs> ไม่ดับเราตายนะ ดับ ไม่ดับโอ้โหเอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์วะไอ้บ้านมืดเนี่ย ชิบหายแล้วฝันร้าย65ไม่ออกเลยนะ
แลนด์มาร์ค
จะตายแทนแล้วเนี่ย ดอกนี้ต้องดับนะ
Double 12ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ดับกูดับแทนนะพูดแค่นี้แหละ ดับไหม 65% โอ้โหชิบหายแล้วเขาจะขังเราเอ้าไฟดับตรงนี้ นะครับอ่ะ เขาจะเล่นขังเชิญเอาเขาจะให้เราติดกุหลาบไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว
9
เอาหมวกเราหมดแล้วนี่ว่าเฮ้ยหมวกเราหมดแล้ว
พิเศษ
ดับไฟดับโอ้โหแต่เราโดนขัง ไม่รอดนะครับ ไม่รอดว่ะโดนขัง โอ้ย ตายนะครับ ไฟไม่ดับบัตรเชิญออกติดกุหลาบตาย โอ้ย
ใช้การป้องกันไหม
โอ้ติดแสงจันทร์โอ้โหถ้าไม่ติดแสงจันทร์ผมจะกู้อยู่นะ อันนี้ติดไม่ไหวว่ะตายนะครับเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
ดวงไม่ดีจริงนะครับแม่
เกือบชนะแล้วเชียว
โอ้โหเอลลินแพ้ไนกี้นะครับโตเอ้ยเสียชาติเกิดหมดเลยนะเอาใหม่ ลุ้นให้ไฟดับมันไม่ยอมดับนะ 65% เฮ้ยไนกี้อีกแล้วคนเดิมเลยนะครับ คนอ่านน่ารักเกินปุยมุ้ยมา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่านอีกรอบสิ คนอ่านน่ารักไม่ไหวนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ต้องอ่านเยอะๆมาเราคนสองบ้างนะเมื่อกี้เราโดนเปิดนะเมื่อกี้เราโดนเปิดมาตานี้เราจะเป็นคนเปิดเขาบ้างนะครับเมืองขุดสวยเลยนะครับ ไฟดับโชว์ไปหนึ่งทีสิ เมื่อกี้เราโดนเปิดนะครับตานี้เรามาเอาคืนบ้างนะดูซิว่าอีโวอย่างเราเนี่ยจะมีปัญญาล้มเขาได้ไหมนะครับ
ที่พิเศษ
เขาไม่กลับไปชาร์จโล่เหรอ โล่ไม่ชาร์จแบบนี้ไนกี้โดนนะ
2
เล่นไหนดีวะ คิดแผนอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
แมงกะพรุนสร้างแลนด์มาร์คเล่นแถวบนดีไหม วางแมงกะพรุนไว้ตัวนี้ดูดไถโอลิมปิก
ทีมอบรางวัล
ไถหนีไปหนึ่งทีนะครับ ขังเขา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ขังกงออกไหม ขโมยมาเบิ้ลไปก่อนหนึ่งที ขังออกปะวะ โอ้เขายอมเลยโอ้ยเห็นไหมเขาโดนเปิดเขาก็ยอมเหมือนกันนะครับ
ยอดนัก
เพราะว่าการ์ดไอ้เกมเนี่ย การ์ด meta นะทอยคนแรกแตกก่อนเสมอครับมันโจมตีหนักทั้งสองนะทั้งไนกี้ทั้งเอลลินนะครับใครเปิดก่อนตายนะพูดแค่นั้นแหละนะครับเห็นไหม มันโอเคอยู่นะเอลลินนะครับโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย นี่ครับเจอเป็นโครนะขอคนสองแล้วกันเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่
เวลาคุณเริ่มเกมอ่ะ มันจะแบบ ความเป็น costume มันจะดูยิ่งใหญ่ครับมันจะเปิดตัวอลังการกว่าการ์ดธรรมดาเนี่ยแหละคือความแบบ ความสวยนะความเจ๋งความแบบความยิ่งใหญ่นะถึงแม้การ์ดเราจะเป็น อีโวก็ตามนะขอแค่ใส่คอร์สเราก็เฟี้ยวได้นะเอ้าเขาก็ อีโวเหมือนกันนี่ว่าโถเอ้ยพวกเรามันสายฟรีนะนี่หรือว่าเพิ่งซื้อคอร์สใหม่มาเนี่ยอันนี้เหมือนจะมีขายในตอนนี้อยู่นะโอ้เขาก็ซื้อมาใส่ อีโวเหมือนกันนะเป็นไงวิถีสายฟรีครับวิถีสายงบน้อยนะ อย่างน้อยเท่ไว้ก่อนเนี่ยการ์ด อีโวก็ช่างครับขอใส่ costume เท่ไว้ก่อนนะ มาเราก็ดูดเขาไปก่อนทีหนึ่งนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาวางแมงกะพรุนวางไว้ไหนดีวะวางไว้นี่ดูดไปทีหนึ่ง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เขามีโล่นะครับ ไม่เป็นไรเราโดดไปขังเขาก่อนหนึ่งทีเลยแล้วกันนะ ขังโล่แตกไปสวยวางแมงกะพรุนไว้นี่ดูด แล้วก็บัตรเชิญนะครับเนี่ยมันยังไม่ทันได้ทอยเลยเนี่ยคือถ้าไม่มีเนรเทศคือแตกนะครับตาย เนี่ยผมยังไม่ทอยสักครั้งเลยเนี่ยแล้วก็โดนแมงกะพรุน กู้ไหมกู้ผมก็มีบัตรเชิญนะครับตาย เนี่ยถ้าแบบทอยคนสองมันตึงอยู่แล้วครับไม่ว่าการอะไรนะสำหรับเอลลินก็ประมาณนี้แล้วกันนะโล่ชาร์จตัวว่าเมื่อกี้เนี่ยลืมดูนะครับ มาโอ้โหไม่เจอตัวใหม่นะครับ เพิ่งเคยเจอนี่แหละตัวใหม่นะครับสำหรับตัวใหม่นะฮอรัสผมก็ยังไม่ปิดนะครับสำหรับ ID นั้นนะเดี๋ยวมาดูกันที่ฮอรัสมันทนแมงกะพรุนเราได้ไหมนะครับมันทนไม่ได้อยู่แล้วมันไม่มีป้องกันนะครับอ๋อมีป้องกันไอ้นี่นะครับป้องกันอะไรนะ ขโมย marble อยู่ใน buff นะครับ 50% ป่ะ
2
buff มันอยู่ไหนผมจำไม่ได้
พื้นที่พิเศษ
อ๋อ buff อยู่ข้างบน ป้องกันขโมย marble เท่าไหร่นะ 50% ป่ะ 50% ป้องกันขโมย marble
พื้นที่พิเศษ
แต่เขาทอยคนแรกไงก็เสี่ยงตายอยู่ดีนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองเราผุดแล้วเห็นปะ โดนเนเทศนะอ้าวโดนเนเทศไปแล้วนะครับ
ก่อนนะ
สไลด์เราไม่ออกล่ะเขาใส่ rune มาล่ะก็เปล่านี่ไป
12
มาเลยแปนเอลลินขอร้องล่ะ ขังไปทีนึงขังไม่ออกนะแมงกะพรุนออกโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เราวางไว้นี่ดูดไปหนึ่งทีนะครับทำลายไป
รางวัล ตาฉันแล้ว
อ้าว ทำไมเจอตัวใหม่แล้วไม่มีอะไรชาร์จเลยนะโอ้โห12ไป ชนแมงกะพรุนขังไป ขังหนึ่งทีนะขังก็ไม่ออกว้าวอานี่ส่งตัวใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยย้ายในแถวออกไหม ย้ายในแถวเหมือนจะไม่ออกนะครับ ดูดไปหนึ่งที มาไหมเอ้าแล้วมาด้วยชิบหายกลายเป็นเอาเขาออกจากบ้าน โอ้โห กลายเป็นว่าอ้าว drop แล้วออกแล้วโอ้ยไม่ใช่ย้ายแถวแล้วออกดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังเป็นบ้านเราอยู่ปะวะตรงนี้เนี่ย โอเค
ตาฉันแล้ว
ขออีกทีหนึ่ง ชนแมงกะพรุนไปขังให้หน่อย ขังให้หน่อยถ้าขังได้คือเราโอกาสชนะสูงนะครับ ขังโธ่เอ้ยกว่าจะขังนะครับ ย้ายแถวออกไหมเนี่ย ย้ายแถวออกนะครับ ดูดไป นะสำหรับตัวใหม่ก็แพ้ทางพวกขโมยแบบนี้แหละครับ ตัวใหม่ผมยังไม่ปิดนะเมื่อเช้าเสียไปอีกเท่าไหร่วะเสียไปอีก 2-3 พันนี่แหละไม่ได้ปีกเลยนะโอเคก็ชนะไป นะไม่ได้ปีกเลยสำหรับฮอลัสก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้มารีวิวแล้วกันนะผมก็ยังไม่ได้เล่นนะใครว่ามันโหดยังไงไหนลองคอมเมนต์หน่อยนะสำหรับฮอลัสนะผมก็ไม่ค่อยเจอมันหรอกนะการ์ดมันดูน่าจะทำยากแล้วก็ มันเล่นยากก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีใครทำนะครับสำหรับฮอลัสนะมันเป็นการ์ดเข้าใจยากจริงแหละนะครับก็ต้องรอดูสักพักว่ามันจะเป็นไงนะสำหรับฮอลัสนะครับโอเควันนี้มารีวิวอะไรวะเนี่ยมาสำหรับคอร์สนะโอ้โหเมื่อกี้เจออันที่ส่งตัวใหม่ไปคอร์สแทบไม่ชาร์จเลยนะโถ่เอ้ยสงสัยมันกลัวตัวใหม่จนหดนะครับแต่ถ้าเจอตัวอื่นนี่โอ้โหชาร์จดีอย่างกับอะไรนะยังไม่ทันทอยก็ชาร์จครบแล้วนะครับมาสำหรับวันนี้นะเอลลินผมมองว่า คอร์สเนี่ยน่าลงทุนนะครับมันแค่69 บาทนะสำหรับใครที่มีงบเนี่ยผมก็แนะนำน่าจัดนะครับหนึ่งเลยคุณจะได้ความสวยของการ์ดเพิ่มขึ้นแบบนี้เลยเป็นไงชุดสวยนะและอีกอย่างครับฉากเปิดตัวเวลาคุณกดเริ่มเกมอ่ะมันจะเป็นแบบแสงนะเป็นฉากเปิดตัวที่แบบอลังการมีชื่อเอลลินตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นะเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของ costume นะครับ2เลยเอ้ย3ดิ3ก็คือคุณได้ skill มาเพิ่มแล้วก็เป็น skill ชาร์โลทำให้คุณจัดเซตเล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับเอลลินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ พูดตรงๆเลยน่าลงทุนนะครับน่าซื้อมาเล่นนะเพราะว่าเอลลินมันก็ยังเล่นได้อยู่นะเป็นการ์ดทอยคน2ที่ยังเล่นได้อยู่นะครับทำมาใส่กับ EVO คุ้มไหมผมก็ว่ามันก็คุ้มนะเพราะ EVO เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้แย่มากมันก็พอเล่นได้นะครับแต่ถ้าให้ดีก็เก็บไปใส่ตำนานดีกว่านะครับ แต่ในอนาคตถ้ามีตำนานก็ค่อยถอดก็ได้ไม่เป็นไรใส่เล่นกับ EVO ไปก่อนในอนาคตมีตำนานมาก็ค่อยถอดจาก EVO ไปใส่ตำนานก็ได้นะมันไม่แตกนะสำหรับคอสตูมถอดใส่ได้ปกตินะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ใครอยากได้ต้องจัดแล้วครับ70 บาทนะ69 บาทลดบาทหนึ่งนะต้องจัดแล้วนะใครที่มีเอลลินนะครับผมบอกได้เลยว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะนะและมันก็สวยขึ้นนะผมโคตรชอบเลยชุดคอสตูมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมไปจัดกันนะจ๊ะและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย